จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ น้องถุงเงิน ก็ได้ทำปรับปรุงที่ให้น้องถุงเงินค่ะ นี่กองทรายค่ะ ทำได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ อ่า ค่ะ
ฟานฟาน
อืม
ปั๊บ
อืม จ้า พ่อควรก็ได้
ความเจ้าคู่นะ
ตัด
เอาเลยเลยพ่อพ่อ
อ่า ก็ได้ปรับ พื้นที่ให้น้องค่ะ
มาหาข่อยนี่
อืม
น้ำคุก
อืม พ่อควรทำความสะอาดค่ะ ทำที่ให้น้องค่ะพื้นที่
ครับ สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
วันนี้ได้ปรับที่นะครับผม
จ้า
ได้ปรับที่จะเตรียมปลูกบ้านให้น้องครับ เตรียมพื้นที่ครับปลูกบ้านให้น้อง หลายๆคนมาช่วยกันครับอ่า
จ้า
ดู ทำงานกันเรื่อยๆ
ก็ได้ทำงานกันค่ะ คนหนึ่งก่ออิฐ คนหนึ่งขนดินค่ะ แต่พ่อควรก็ได้
วันจันทร์เราก็จะได้ไปซื้อเสา
จ้า วันเสาร์เราก็ได้ไปซื้อโอ้วันจันทร์เราก็ได้ไปซื้อเสาค่ะ
วันจันทร์วันจันทร์
ได้มาลงพื้นที่ค่ะ ให้น้องค่ะ อ่า น้องจะได้นอนสบายสบายเหมือนคุณแม่พูดค่ะ อันนี้ก่ออิฐ ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยค่ะ
ปรับที่ปรับที่ ฟานป๊อกเลย ช่างป๊อกช่างป๊อก ช่างป๊อกจะก่ออิฐ วันหลังก็จะพาช่างป๊อกขึ้นเสา ก็ช่างป๊อกหน่อย
<laughs> ช่างป๊อกไม่พูดเลย
งานหยาบครับงานหยาบวันนี้
<laughs> อย่า เดี๋ยวก็จะเปลี่ยน หลักให้น้องออกมาตรงกลางค่ะ จะได้เปลี่ยนหลักให้น้อง จะได้กว้างๆค่ะ
จะทำหลัก
อ่า ดูพนักงานทำงานค่ะ พ่อควรทำงาน
นี่สองเฮ็ดหยังเลยยาย บ่เออนั่นมันไปยังไกลแท้ บ่บอกบอกไปยังไกลแท้ยายสอก็ซื้อของห่าง
เออ
เออ อ่าดูพนักงานแต่ละแผนกแผนก
อ่า
คนละแผนก
อ่าแผนกนั้นเหนื่อยแล้วเหรอ ลุงชา
แค่แค่
ลุงชาเหนื่อยแล้วเหรอ
ธรรมดาเนาะ <laughs> ยึดรถแล้ว
<laughs> เมื่อยบ่ เมื่อยก็ต้องสู้เด้อ
เลี้ยวแล้ว
ล่ะสู้เพื่อน้องเนาะน้องสิได้มีบ้านอยู่เร็วๆอ่าดูน้องถุงเงินโยกไปก็โยกมา สับปะรดไปโยนหน่อย วิทย์ อ่า
มันบ่มีหยังกินเนาะไปจกหน้าตา
<laughs>
โอ้ อะไรนะ แผนกรถดำนะ
อ่า
แมคโครปราบ ปราบไปแล้วแล้วพวกรถดำนั่งคือ
กวดมันกวดว่ายากเด้อ เอาเร็วๆทำไม
อ่าน้องจะได้ นอนสบายสบายเหมือน แม่อะไรเนาะพูดเมื่อเช้าเนี่ย อาจารย์โคชสาร อาจารย์โคชสารบอกว่าน้องจะได้มีที่นอนดีๆตอนกลางคืน
ง่ายพวกรักไป
เครื่องมันพอตัดหมด
บ่ต้องง่ายคือว่าทำให้ของหลัง
หาแต่มันกินเที่ยง
หาเทียนมา
เรื่องอะไรไม่อะไร
ใช่ต้องทำอะไรบ่ต้องมากหรอก
ดูน้องกินหญ้า น้องกินสับปะรดรอค่ะ สับปะรดคนท่านผู้ใหญ่ใจดีให้มาจ้าเมื่อวัน เมื่อวานค่ะวัน วันศุกร์ค่ะ
ได้บ้านใหม่แล้วนะน้องถุง
อ่าพ่อควรเหนื่อยแล้ว อ่า น้องถุงเงินบอกว่าอร่อยครับ
มาแม่มาจ้า
พอคนถามว่าอร่อยไหมน้องถุงเงินบอกว่าอร่อยคร
พ่อเลี้ยว เหลือน้อยเดียวหนึ่งไหม เหลือัน้อยนึงสิสาดลงหนีเลยนี่
บ อ่า
แม่มันเหลือน้อยนึงก็สาดลงหนีเลยไปมันนอนตรงนี้ สาดเงื่อนเจ้าเลย
อืม กินสับปะรดอย่างอร่อยเลย แล้วก็หญ้าเนเปียพ่อควรไปตัดมาค่ะ ที่ไปซื้อไว้วันนั้นค่ะ ซื้อไว้สองพันวันนั้น ก็กินผสมกันกับ สับปะรดแล้วก็หญ้าตามคันเทนาค่ะ
อย่างเดียวเลย
อ่า
แบบมันเงินแบบ
ไหนลุงชา ลุงชาเหนื่อยไหม ฮะ สบายสบายจิบจิบใช่ไหม
เฮ็ดงานบ่เมื่อยก็ฮู้ไปดู
<laughs> เหนื่อยก็ต้องทน
เฮ็ดเพื่อก่อสร้าง
อ่า อืม เกือบเสร็จแล้วค่ะ เหลืออีกนิดนึงค่ะ ทำวันนี้เกือบเสร็จแล้วค่ะ บ่ายๆก็เสร็จค่ะ ตอนเย็นน้องถุงเงินก็จะได้นอนสบายสบาย ไหนปรับใกล้เสร็จยัง โอ้ช่างปอกหายอีกแล้ว ไปไหนแล้ว
ช่างปอกหายตัวเลยช่างปอก
ช่างปอกหายแล้ว
ช่างปอกหายตัว มีอะไรอยู่ช่างปอก
วอบวอบแวบแวบ
งามตัวมานอนถุงเงินบาทที่นี่
อ่า
มันใส่เต็มเลย
สะอาดสะอ้านดีบัดนี้
อาดตัวกวางถมแล้วแผนเออเติด
อ่าฮะ
กว้างดีครับ ตอนแรกว่าแต่จะบึกบ่กว้าง บัดถมไปแล้วกว้างดี อืมกว้างดี
อืม
บัดถมไปแล้วก็กว้าง อืม ได้บาทที่นี่ บาทที่นี่เฮ็ดบ้านแล้วก็ บาทที่นี่บ่ได้ย้ายไปไสแล้ว นอนอยู่เฮือนเจ้าของสบายเชิบ มาไว้เถิดแม่โค ที่เหรอ แปดแล้ว
เปิดแล้ว
อ้าว ครับผม
อ่า
สวัสดีครับอ่าก่อนจบคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเล็กๆของน้องด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ช่องปลายถุงเงินค่ะ